สวัสดีค่ะ ก็ยังอยู่กับ <laughs> โต๊ะทำงานรกๆของนิดนะคะ <laughs> เต็มไปด้วย ชิ้นงานโครเชต์ของนิดนะคะ ดอกตรงนี้เนาะ ตรงนี้น่าจะแสบตาไปนะคะ เพราะว่า <laughs> นี่กำลังจะต่อดอกให้นักเรียนดูนะคะ ถ้าใช้สีนี้เป็นตัวอย่างก็คือจะดูลำบากนะคะ นี่ก็เลยจะใช้สีอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะทำคลิป เพื่อที่จะ สาธิตวิธีการ ต่อดอกนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่านี่ก็จะถักไป จนเสร็จนะคะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกไว้เนาะในคลิป ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ มีสอนในกลุ่มปิดนะคะ มีสอนในกลุ่มปิดนะคะ สอนฟรีก็มีก็ยังดูได้อยู่นะคะ ตอนนี้เนาะ สอนฟรีก็ยังดูได้ปกตินะคะ ใครที่ยังไม่พร้อมที่จะ ใครที่ยังไม่สะดวกที่จะเข้าแบบมีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือยังดูคลิปสอนฟรี ได้นะคะ ก็ยังมีหลายแบบอยู่เนาะ ตรงนี้นี่ก็ คนเราก็ต้องหารายได้จากหลายช่องทางนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าอยากได้รายละเอียดนะคะ ส่วนคนที่ผ่านมาเจอนะคะ นิดมีอยู่หลายคลาสหลายห้องเรียนนะคะ ที่นิดสอนนะคะ มีหลายแบบ มากมายหลายแบบนะคะ ที่อยากจะ นำเสนอนะคะ ตรงนี้ มีอยู่มาเรื่อยๆนะคะ มีอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้จะไปเร็วนิดนึงนะคะ ถ้าอยากได้ช้าๆพยายามจะ พูดช้าๆแล้วนะคะ แต่ก็ยังจะ ตกราวนะคะ ถ้าอยากได้แบบละเอียดนะคะ ก็ต้อง ขออนุญาต เก็บไว้ในห้องเรียน <laughs> ตรงนี้ก็จะไปเร็วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการมาทักทายพูดคุย ในนี้นะคะ ในห้องเรียนจะช้ากว่านี้นะคะ จะค่อยๆไปนะคะ เป็นลายต่อดอกหกเหลี่ยมนะคะ อาจจะหลายคนเห็นผ่านตาแน่นอนนะคะ แต่ว่านิดพาทำสองแบบนะคะ สนใจแบบอื่นๆก็ลองติดต่อนิดได้นะคะ อีก มีอยู่เยอะนะคะ มีอยู่เยอะหลายแบบเนาะ นี่ก็จะมาถักดอกใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าใช้สีแดง อย่าว่าแต่นักเรียนเลย <laughs> คนสอนก็คือตาแฉะหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แต่สีเขาสวยมากนะคะ ต้องยอมเนาะ แต่สีดำนี้คือนิดไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยจริงๆสำหรับสีดำนะคะ ก็คือไม่รับงานถักสีดำหรือใช้สีดำนะคะ เพราะว่าไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลย มันได้อยู่แต่ว่า งานออกมาไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าสายตาเราไม่ได้แล้วนะคะ กับสีแดงเนาะ นั่นคือเหตุผลนะคะ หลายเหตุผลที่ทำไมงานทำมือหรือว่าชุดถักทำไมถึงราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ เราใช้สายตาใช้มือนะคะ คอบ่าไหล่หลังนี่คือไปหมดแล้วนะคะ ล่าสุดก็คือนิ้วล็อก นิ้วล็อกนะคะ นิ้วล็อก นิ้วตรงนี้ล็อกที่ประคองไหมแบบนี้นะขนาดนิดแบบพยายามที่จะเบาๆแล้วนะคะ แต่ก็เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราถักสะสมมานานหลายปีนะคะ ช่วงนี้นี่ก็รับงานลดลงนะคะ พยายามทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จ รับงานที่ตัวเองไหว เอาที่ตัวเองไหวนะคะ เพราะว่าเราหักโหมมาเยอะแล้วร่างกายเราไม่ได้นะคะ คืองานที่ขายไปก็ <laughs> อย่าว่าแต่คุ้มค่าแรง คือจะให้คุ้มก็คือไม่คุ้มนะคะ เพราะว่านิดรักษาหรือเกี่ยวกับเนี่ยค่ะร่างกายของเราก็คือใช้มาเยอะนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เราก็ผ่อนลงนะคะ ด้วยใจที่เรารักเนาะ ด้วยใจที่เรารักเราก็ยังทำนึกออกไหมคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะหยุดไปเลย ถึงหมอจะห้าม ก็ยังแอบนะคะ เราก็ยังแอบหยิบมาถักมาทำนะคะ คอบ่าไหล่หลังนี่คือไปหมดแล้วนะคะ คนที่ถักงานเยอะๆจะเข้าใจนะคะ ขณะนี้เป็นคนที่พยายามออกกำลังกายนะคะ บริหารร่างกายอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ไม่รอดนะคะ ก็ยังเนี่ยค่ะ นิ้วล็อกนะคะ นิ้วล็อกคือนวดก็ให้แม่นวดให้ คือนิ้วล็อกเรากลางคืนนี้ปวดมากนะคะ เราจะกำไม่ได้เลย แล้วงานเราก็ค้างเยอะ นักเรียนเราก็ค่อนข้าง มีอยู่นะคะ ก็เลยเรามาทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จนะคะ และงานถัก รับไว้ก็รับไว้แค่นั้นก่อนยังไม่รับเพิ่มนะคะ เหตุผลของชิ้นงานที่ราคานะคะ งานฝีมือเราทำด้วยมือเนี่ยเราถักจากเส้นไหมธรรมดา เส้นได้ธรรมดาให้เป็นชุดให้เป็นชิ้นงานต่างๆนะคะ คนที่เข้าใจก็เขาจะน่ารักมากๆต่อรองราคาอะไรใด ๆนะคะ ส่วนคนที่ไม่เข้าใจคนที่ถัก ที่ไม่เข้าใจในงานฝีมือนะคะ เขาก็จะบอกว่าทำไมราคา แพงจังอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นคือเราไม่ได้ทำไว้ขายให้คุณนะคะ เราขายให้คนที่เขาเห็นคุณค่านะคะ ตรงนี้เนาะ คลิปสอนก็เหมือนกันนะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็พยายามลดลงนะคะ ตรงนี้ ฝากบอกทุกคนด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรเราก็ต้อง เอาสุขภาพของเราไว้ก่อนนะคะ เราจะไม่หักโหมมากนะคะ เพราะเรา หักโหมมานานแล้วนะคะ ทีนี้ก็สะสมในร่างกายนะคะ ร่างกายก็ประท้วงออกมาหลายสิ่งอย่างนะคะ ตอนนี้ก็เพลาๆลงนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีจะดีกว่านะคะ